ตอนที่สิบเอ็ด สิงคาลมาณพ หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงส่งพระอรหันตสาวก หกสิบรูป ออกไปเผยแพร่พระศาสนาตามทิศทางต่างๆแล้ว พระองค์ได้พิจารณาต่อไปว่า มีสำนักลัทธิใดบ้าง ที่พระราชา ข้าราชการ และประชาชนเลื่อมใส ยอมรับนับถือและปฏิบัติตามอยู่ พระองค์เสด็จออกจากป่าอิสิปตนะ ตรงไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ สู่ประเทศมคธ มุ่งไปยังตำบลอุรุเวลา และเสด็จไปยังสำนักของชฎิลกัสสปะ ผู้มากด้วยทิฏฐิ โดยเชื่อมั่นว่า ลัทธิบูชาไฟของตนนั้น สามารถเผากิเลสให้มอดไหม้ได้ พระองค์ได้ทรงทำลายทิฏฐิของชฎิลเหล่านั้น ด้วยการอธิบายหลักธรรมที่ทรงค้นพบได้ใหม่ว่า ไฟตัณหาอันเกิดจาก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ยามเมื่อตกอยู่ในความโลภ ความโกรธ และความหลงนั้นต่างหาก ที่ทำให้มนุษย์ร้อนใจอยู่เสมอ ผู้ใดดับไฟตัณหานี้ได้สนิทดอก จึงจะได้ชื่อว่า บรรลุธรรม ด้วยพระธรรมเทศนานี้เอง ชฎิลสามพี่น้องและบริวารอีกพันรูป มีความเข้าใจและพอใจในคำสอนนี้ ได้ทูลขอบวชเป็นภิกษุในศาสนาของพระองค์ แล้วต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมาทุกรูป ทั้งหัวหน้าและบริวารงานเผยแพร่ของพระองค์ขั้นต่อไปคือ ทรงพาพระสาวกทั้งพันกว่ารูปนี้ไปสู่นครราชคฤห์ ตามที่พระเจ้าพิมพิสารเคยทูลขอร้องไว้ว่า หากทรงบรรลุธรรมเมื่อใด ขอให้เสด็จมาสั่งสอนพระองค์และประชาชนบ้าง ณสวนตาลหนุ่ม ซึ่งพระองค์ทรงประทับสั่งสอนชี้แจง ด้วยพระหทัยอันเต็มไปด้วยพระกรุณาโดยวิธีต่างๆ จนกระทั่งพระราชาและประชาชนเหล่านั้น มีความเข้าใจในธรรม ประกาศตนเป็นสาวกของพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารได้แสดงความเคารพนับถือในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่ปรากฏประจักษ์ชัดแก่ชนทั้งหลาย ด้วยการถวายอุทยานเวฬุวัน ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เช้าวันหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จออกจากอุทยานเวฬุวันเพื่อไปบิณฑบาตในนครราชคฤห์ ในระหว่างทาง ทรงพบชายหนุ่มคนหนึ่ง เนื้อตัวเปียกชุ่มราวกับว่าเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ เขายืนอยู่กลางถนนทำอาการค้อมตัวนบไหว้ไปในทิศทั้งสี่ แล้วแหงนขึ้นไปบนฟ้า แล้วก้มลงไหว้พื้นดินแทบเท้าของตน ในท้ายที่สุด ได้โปรยเมล็ดข้าวไปทุกทิศที่ตนนบไหว้นั้นด้วย พระองค์ได้ตรัสถามว่า ทำไมเขาจึงทำเช่นนั้น ชายหนุ่มคนนั้นทูลตอบว่า บิดาของเขาได้ขอร้องไว้ก่อนจะสิ้นใจ กำชับให้เขาปฏิบัติเช่นนี้ทุกเวลาเช้าอย่าได้ขาด ทั้งนี้ คงเพื่อเป็นการป้องกันสิ่งชั่วร้ายจากทิศทั้งสี่ จากเทวดาเบื้องบน และจากปีศาจในเบื้องต่ำ มิให้มาสู่ตัวเขา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ท่านเป็นบุตรที่ซื่อสัตย์ รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับบิดาอย่างดียิ่ง แต่นั่น ก็ยังไม่ตรงตามหัวข้อที่บิดาท่านมุ่งหมาย ทิศตะวันออก อันเป็นทิศเบื้องหน้านั้น บิดาของท่าน หมายถึงการแสดงความเคารพสักการะ ต่อผู้ที่ให้กำเนิด คือบิดามารดา ผู้มีอุปการะคุณ ทิศเบื้องหลัง คือบุตร ภรรยา ที่จะต้องเลี้ยงดูให้ถูกต้อง ทิศเบื้องขวา คือ ครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสอนวิชาความรู้ และบุคคลอันควรเคารพ ทิศเบื้องซ้าย คือการสงเคราะห์ญาติวงศ์ และมิตรสหายอันควรเกื้อกูล ทิศเบื้องบน หมายถึงสมณพราหมณ์ผู้ทรงความดีงามอันประเสริฐ ควรแก่การสักการะบูชา ส่วนทิศเบื้องล่างนั้น หมายถึงผู้ที่อยู่ต่ำกว่า อันเราไม่ควรเบียดเบียน แม้แต่ชีวิต สัตว์น้อยๆให้ได้รับความเดือดร้อน นี่คือการป้องกันอันตรายทุกอย่าง อันจะมาถึงท่านจากทุกทิศทุกทางได้จริง การระวังปิดกั้นมิให้เกิดความทุกข์ร้อนขึ้นในชีวิต ก็คือ ต้องปฏิบัติต่อทิศทั้งหกนี้ให้ถูกต้อง นอกจากนั้น พระองค์ยังอธิบายให้ชายหนุ่มนามว่าสิงคาละนี้ เข้าใจถึงการประพฤติตนให้ไปสู่ความเจริญ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทรงแนะนำให้ละเว้นจากการฆ่า เว้นจากการลักขโมย จากการล่วงเกินของรักของบุคคลอื่น จากการพูดเท็จ และจากการดื่มน้ำเมาทุกชนิด ให้ขยันหมั่นเพียรในการทำงาน และไม่ใช้จ่ายทรัพย์อย่างโง่เขลาสุรุ่ยสุร่าย ทรงสอนให้แบ่งทรัพย์นั้นออกเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่ง เพื่อการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ส่วนหนึ่ง ใช้ในการขยายอาชีพให้กว้างขวางออกไป ส่วนหนึ่ง ใช้ในการสงเคราะห์ผู้ที่เดือดร้อน สมควรแก่การช่วยเหลือ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นทุนสำรอง เมื่อเกิดเจ็บไข้ภัยพิบัติ จักได้ใช้สอยทันท่วงที สิงคาละตั้งใจฟังคำแนะนำของพระองค์ด้วยความเคารพ และกราบทูลพระองค์ว่า เมื่อเขาได้ทราบข่าวล่ำลือว่าทรงเป็นศาสดาเอกนั้น เขาได้ขอร้องบิดาให้พาไปเฝ้าพระองค์เพื่อรับคำสั่งสอน แต่บิดาเขาได้ปฏิเสธเสียทุกคราวไป โดยอ้างว่าลำบากเกินไปบ้าง เหนื่อยเปล่าบ้าง ไม่มีเวลาบ้าง ไม่มีเงินสำหรับเดินทางบ้าง สิงคาลมาณพ ทูลขอร้องให้พระพุทธองค์ทรงยกโทษให้บิดาเขา ส่วนตัวเขาเองนั้นขอสมัครเป็นสาวกของพระองค์ และยืนยันจะปฏิบัติต่อทิศทั้งหก ตามวิธีที่พระองค์แนะนำไปจนตลอดชีวิต